สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ย้ายทีมแพงสุดในเจลีก เปิดค่าเหนื่อยเจชนาธิป เปิดค่าเหนื่อยเจชนาธิปที่จะได้หลังย้ายทีม หลังจากที่ชนาธิปทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับคอนซาโดเรซัปโปโร นับตั้งแต่ย้ายจากเมืองทองยูไนเต็ดไปร่วมทีมเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โดยราว สองจุดสี่ ล้านยูโร หรือราว เก้าสิบสอง ล้านบาท สื่อญี่ปุ่นได้มีการเปิดค่าเหนื่อยของเมสซี่เจ แบบละเอียดยิบ รับ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านต่อปี หนึ่งจุดแปด ล้านต่อเดือน หกหมื่น ต่อวัน และ สองพันห้าร้อย บาทต่อชั่วโมง และ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด บาทต่อนาที รวม สาม ปีรับเละ หกสิบสี่ ล้าน แปดแสน บาท และไม่รวมโบนัสและเงินพิเศษต่างๆ ซึ่งล่าสุดนั้นเว็บ Transfer Market ได้รายงานการย้ายทีมในครั้งนี้ของชนาธิปถือเป็นการย้ายทีมที่แพงที่สุดของนักเตะไทย รวมถึงผู้เล่นในภูมิภาคอาเซียน คาวาซากิ ฟรอนตาเล่ ทีมแชมป์เจลีก หนึ่งฤดูกาลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของประเทศญี่ปุ่น ประกาศยืนยันว่าได้คว้าตัวชนาธิปสงกสิน กัปตันทีมชาติไทย จากคอนซาโดเรซัปโปโรไปร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้ว และมีการคาดการณ์ค่าตัวของเมสซี่เจจะทะลุหลัก ห้าร้อย ล้านเยน หรือคิดเป็นเงินไทยราว หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ล่าสุดสื่อของประเทศญี่ปุ่นจากฮอกไกโด คอนซาโดเรซัปโปโร สู่สโมสร คาวาซากิฟรอนทาเร่ ทีมแชมป์เจลีก สี่ สมัย ซึ่งเว็บไซต์ Transfer Market ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลของชนาธิป เพลย์เมเกอร์ ทีมชาติไทย อัปเดตเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยระบุว่ามีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านยูโร หรือประมาณ ห้าสิบหก ล้านบาท อย่างไรก็ตาม มูลค่าที่ประกาศมานั้น ถือว่าลดลงจากปีก่อนที่มีค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านยูโร หรือประมาณ หกสิบสาม ล้านบาท ทั้งนี้สาเหตุมาจากการที่ดาวเตะรายนี้มีอายุมากขึ้น บวกกับผลงานในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาของคอนซาโดเรซัปโปโรนั้น ชนาธิปได้ลงเล่นเพียงแค่ ยี่สิบสาม นัด และทำหนึ่งประตูกับ หก แอสซิสต์เท่านั้น ขอขอบคุณข่าวจาก Daily Life Express ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ